ค่ะ โอ้ยเมทันวางเบาๆสิคะต่อไปนาเดียค่ะ นาเดียใส่ไหว้พระด้วยค่ะ ไหว้พระสวยๆ เก่งมากอาฟ้ามาเร็วฟ้ากับปุยฝ้าย ฟ้ากับปุยฝ้ายใส่บาตรโอ้ยน่ารักไหว้พระสวยๆด้วยไหว้สวยๆเก่งมาก ปุยเก่งมาก
พายุหามา รามาเลืองมาลายสูน ด้วยเดชะองค์พระทัศพล สุวิมลละไพบูลย์ ภานาทิธรรมวิธิกุล ชนะนอมโนตาม ด้วยเดชะสัจจวจนา และนามามิองค์สาธุ สหัสสมาภินิมมิตสาวุทันตังคลีเมขลังอุทิตโค ราชเสนามารังภานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชยสิทธินิจจัง ปางเมื่อพระองค์ ปรามาพุทธ พระวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมาธินาโพธิบัลลังก์ ขุนมารสหัส สภาวุภา หุวิชาวิจิตคลัง ทีคี ริเม ขลาประทัง ข้าชาเฮียมพระเฮิมหาน แสงเสกสาราวุธประดิษฐ์ กาลคิดจะรอนราน รุมพล พหล พายุหปาน พระสมุทรทานองมา หวังเพื่ ผจญวรมุ